สวัสดีค่ะ เจนุช
สวัสดีค่ะ
ฝันสลายบ่เขาเนาะหัน รูดอีกแล้ว
โอ้ รุดแล้ว <chuckles> รุดแล้วรุดอีก
แต่ว่ากับเขาอยู่เขาแบบ
เขาแบบ
บ่เต็มใจไหม
แม่นเขาแบบเฉียงเฉียงน่ะ
อันสองหกเจ็ดสองเก้าเจ็ดแม่ของเจ้า
เออ
แต่หันบ่ได้กลับหัวหายเสียดายค่ะ
แม่น
สองเก้าบ่ได้กลับสองเก้าสองหกบ่ได้ตัด ให้สองหกเจ็ดบ่ได้กลับหัวคือบ่ได้กลับหัวให้เจนุชเลยเถอะไป
บ่บ่มีเลย
คันกลับหัวสองเก้าเจ็ดนาสิฟ้าสองเก้าเจ็ดเนาะเลขเมียฝรั่งบ่
โอ้แม่นอยู่สองหกเจ็ดวันนี้แหม่
ส่งให้ เออบ่กลับเลย
งึดหลาย บ่กลับเลย
คิดว่าถึงเนาะ
โอ้ยเนาะ
รุดอีกแล้วอืมบ่งวดนี้คือว่าฝันแล้ว
<laughs>
เอาเจนุชฝันดีกว่าเนี่ย
โอ้ความฝันบ่
เออ
อืม
ฝันว่าไง
ความฝันไปเห็นคนดังตั่ว
อืม
ไปเห็น อืม ไปเห็นคนดังเขา ไปคือจั่งแบบมีคอนเสิร์ตของเราไปเบิ่ง
อืม
อืมแล้วนำเขาไปแหมไปเบิ่งคอนเสิร์ตเขาแหม
อืม
แต่ว่าฮ้วยว่า ก็เลยนึกไปนึกมาก็มักเขาล่ะก็มีอยู่เลยว่าฮ้วยกูคือมานำเขาจั่งซี้ว่าซั้นถามถามเจ้าของโอ้ไปเบิ่งเร็วๆๆๆมันสิบ่ทันเขาว่าซั้นน่ะเพิ่นว่า
อืม
ในความฝันน่ะเขาเลยโอ๊ยไปเจอคักเจอแน่เจอ เจอดาราบัดนี้ โอ้ยฝันแหมไปฝันจั่งซั้น
อืม
อืม
บ่แม่นสิดังบ่สนวดนี่
โอ้ ดังอีหลีคักๆคิดว่าดังนะ
อืม
อือ
ฝันซ้ำนี่
เออ ไปนำเขาอาดลาดยังบ่
แล้วมันสิมีเลขบ่บัดนี้
ไปตั่วบัดนี้
ไปไส
ไปดังนำเขาพู้นแหล้ว
ไปดังแบบใด
ฮ้วยก็ยังว่าดังคนมันสิดังก็ยังว่า ดังตั่วเนาะ โอ้พู้นน่ะ
ไม่หยัง
พู้นน่ะ ไปจุดธูป
จุดธูปอยู่ไส
จุดธูปอยู่ศาล อั่น นาคเทวี
เออ
เออ
ในฝันนั่น
แม่น
ว่าจะไปจุดเอาเลขบ่เจ้
ฮ้วยก็ไปเอาคักๆอะเนาะ
เบิ่งหมอลำแล้วบ่
เบิ่งหมอลำแล้วไปอาดลาดเลย
ไปจุดเอาเลข
ไป ไปจุดเอาเลข
อืม
อยู่อั่นศาลนั่น
อยู่ศาลลานถ้ำเนี่ย
แม่น แม่น
มันก็ฝันเกี่ยวเนาะวันนี้เนาะ
อุ๊ย ฝันเกี่ยวงวดนี้ ดังแท้ๆเด้องวดนี้
สู้งวดบ่ฝัน โอ้ยเจ้าก็ไปกับคนดังเนาะ
บ่เป็นคนดังกลับมาก็ยังมัน
มาจุดธูปอีก
โอ๊ยมันเออ จุดธูปได้คักอีหลีงวดนี้ก็ดาย
ว่าสิบ่บอกบ่ที่แรก
ว่าสิบ่บอก ในความฝันน่ะ
โอ้
ได้อีหลีเด้อสามตัวน่ะ
คันยามถือก็สิว่าขี้คุยอีกละคันบ่บอก
แม่น ถ้าบ่บอกก็สิว่าขี้คุยอีก
เออ อันนี้มันฝันเนาะจักสิถือบ่ถือดอกพี่น้อง
มันฝัน ก็เลยสิบอกซะมันฝันเนาะ มันฝันคักฝันแหน่พู้นเว้ย
บัดนี้เมียฝรั่งสิแก้มือให้อยู่บ่งวดนี้
เขาว่าเขา เขาก็สิแก้คือเก่าเดะ
เออ
อืม เขาบอกอยู่ เขาบอกมาอยู่
แต่บ่บ่ทันได้
แม่น
ใกล้ๆซะเนาะ
ใกล้มื้อพู้นล่ะ เขาบอกอยู่
มื้อนั้น อืมขอเพิ่นเห็นแขนไหมแม่เดียวหางเดียวไปซะ
แม่น ขอเพิ่นแม่นขอเพิ่นสิขอเพิ่นเม็ดเดียวงวดนี้
มันหลายโพดมันกลับบ่ไหว อืม เงินบ่หลายคือเพิ่นดิเพิ่นเล่นบักลูดเอาเนาะ
โอ้ย หมดงวดนี้ก็หมดอายหลายแล้วหมดแล้วเด้อบัดนี้เจนุชน่ะ
อืม เพิ่นเล่น
หมดดากเลยบัดนี้ถ้าเป็นบ่ถึกงวดนี้
เบิดดากเลย
หมดบาดนี้
ไปอยู่ไสบัดนี้
อู้วัดแล้ว
สิไปอยู่วัด <laughs> บ่ถือสิไปอยู่วัด
อา หากินข้าววัดเด้อบัดนี้
เจนุช
เออ
งวดนี้บ่ถือสิไป อยู่นำไผก็
ไปอยู่วัด <laughs> ไปกินข้าววัด
ไปกินข้าววัด
แม่น
ไปขอกินข้าวกับหลวงตา
ไปหาขอกินข้าวกับหลวงตาพู้นแหล้ว
โอ้ยบาทนี้
ฮ้วยเล่นหมดแล้วเนาะ
เล่นเบิดแล้ว
อืมหมดแล้วเด้
บ่ถือจักเที่ยไปเลย
บ่ถูกจักเที่ยหลุดแล้วหลุดอีกหลุดแล้วหลุดอีกอยู่
เอาบ่เป็นหยังดอกจักมื้อหนึงกะถือรางวัลใหญ่ๆสิบ่ซอกซะบ่เจ้
โอ๊ยก็ยังว่าฝันนั่นล่ะฝันว่าได้มาจุดธูปอยู่นี่ล่ะ
อืม วันพระบ่มีมื้อเดียวดอกเลขมันออกสู่งวดอยู่
แม่น
สู้ต่อไปเนาะ
สู้
เอา
งวดนี้ก็คือว่างวดนี่ นำเลยงวดนี้ หมดดากแล้วงวดนี้ก็ได้ถ้าบ่ถูกงวดนี้หมดดากอีหลี
สู้เอาละเจ้
<laughs> หมดคักหมดแน่เด้อเด้อบัด
มันถือยากหลายเนาะ
มันถูกยากหลาย
อันใดก็ค้นมาเบิดแล้วเนาะ
ขนมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
น้อมใจ
ก็เลยตัดสินใจในความฝันก็เลยไปหาเลาเลย
อืม
จุดธูปได้
แต่ว่า
ก็ได้อีหลี
บางหันนี่เลขเมียฝรั่งน่ะแปดห้าบ่
แม่น
มันได้ดันออกแปดสี่สี่แปดมันออกแปดสี่บ่เหรอ
มันออกแปดสี่แปด
สี่แปด
ออกสี่แปด
สี่แปด โอ้ยเนาะ
ลงแต้มเดียว
หลุดแต้มเดียวเนาะ
อือย่านแต่เฮาได้เงิน ออกลงแต้มเดียวเจนุชฉันเจ้าดังแท้ๆอืม
เอ อย่านโพดย้าน
ไม่หยังล่ะเจ๊
อันอิหยังดอก
เขย่ากุฏิโอ้เขย่าหลังคา
<laughs>
บ่แม่นปูสิให้แล้วบ่หั่นนี่
กุฏิใหญ่อยู่พระอยู่นี่
โอ้คันถือเจนุชสิเฮ็ดหยังก่อให้ปู่
โอ้ยเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่น สร้างช่วยเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้มุงหลังคาเพิ่นซะเนาะมันร้อนเนาะ
แม่นถ้ามันได้เงินก็สิมุงหลังคาให้เลาอีหลีล่ะ
ค่ะมุงหลังคาหรือว่าอั่น ผู้ใดมีโชคมีลาภหลายๆอยากมาซอยมุงก็ได้เนาะค่ะ
แม่น
ก็ติดต่อทางเบิกทรัพย์มาก็ได้เนาะค่ะเนาะ
มาช่วย จ้า
ค่ะศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่ ตะกี้เขามาบนมุงหลังคาจนเขาถืออีหลีบ่เจ๊
เขาถูกอีหลีเขาเลยหนีอาลาด
เขาถือหลาย
ว่าถูกหลายเขาหนีเลยแหม
เอาเขาบ่มุงหลังคาซ้ำ
บ่เขามีแต่คำเว้า
โอ้เจ๊นุชเลยสิมุงเอง
แม่น
เขาถือหลายเขาเห็นเขาไปใส่
เขาหนีจาก
เขารวยแล้ว
เขารวยแล้วเขาเลยบ่มาใกล้เลย <laughs> บ
เขาบ่มาขอปูเลยเขารวยแล้วโอ้เจนุชเลย
่ คัน
ฝันเห็นปูใช่ล่ะ
ก็เลยฝันเห็นเพิ่นตั่ว
อืม ขอเพิ่นเด้อ
บ่มีคนเฮ็ดให้เนาะ
อืม
มีแต่คำเว้าซื่อเนาะบ่มันเว้าได้อยู่แล้ว
อ่า
เพิ่นก็
สู่ตอนบางวันเนี่ย
สู้ตั่ว
เอาไปอยากด่าก็ด่าเลยบาทนี้ว่าติ
เออไผอยากด่าก็ด่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เพิ่น
คือ จะสู้ต่อสิซื้อจนกว่ามันถูก
แม่น
สิสร้างต่อหลังคาให้ปู่
เออสิสร้างทึบให้เพิ่นไปอีกน่ะ
อ๋อนี่
บ่มีคนเฮ็ดเนาะ
เอา
ก็สิเฮ็ดตั่วบัดนี้
สอกันโดนแล้วได้บาทนี้ เจ้าไปจุดธูปนำปู่น่ะเจ้าได้ตัวใดเจ้าไปจุด ในฝันหันได้ตัวใดก็
โอ้ในฝันน่ะเป็นตัวบักใหญ่เด้อสามตัว
อืม อืม
อันแปดศูนย์แปด
แดงบ่จึงครึ่งบ่
ป๊าดแดงคักเรียงเนี่ยเด้อ
ในฝันนั่น
กลมจั่งซี้เลยเด้
โอ
เนี่ย้ ในความฝันน่ะ
เจนุชเลยเขียนใส่กระดาษไว้แล้ว
แม่น
สิไปหยิบลอตเตอรี่
สิไปหยิบลอตเตอรี่งวดนี้ก็สิเอาอีกเด้อ
แต่ว่า มื้อนี้เขาก็บ่ทันขายดอกแต่ว่า
ไปอะ ย่างย่าง
รอเพิ่นมาขายหลายๆเนาะ
ใกล้มื้อเพิ่นเพิ่นสิมาขายให้อยู่
อืม ขอยกให้เบิ่งแหน่เขียนไว้ตัวใด
นี่เด้เนี่ย
อืมยกขึ้นเลยยกสูงๆเออชุดแก้มือเจนุชโอ้เลขล่างนี่ตัวใดก็หัน
เนี่ย
หกเก้าโอ้หกแปดหกเก้า
หกแปดกับหกเก้า
เลขล่างบ่ค่ะนี่
ล่าง
สามตัวบนแปดศูนย์แปดเอาลงก่อนบาดนี้อัน เจนุชบนไว้ ว่าจังไดก็
เจนุชบนไว้สิเฮ็ดหลังคาให้ปู่ต่อเทิบให้เพิ่นถ้ามันตรงนี้อีหลีนะ
ถือสิเฮ็ดหยังก็ แต่คือมีคนมาขอมาบนแล้ว ว่าสิต่อหลังคา
มาขอมาบนได้แล้วเพิ่นก็ได้ซุคนซุคนแหม
เขารวยบ่หั่น
เขาก็ได้ซุคนเขารวยซุคนแต่ว่าเขามาเฮ็ดให้เพิ่น
เขาไปไสแล้วเดี๋ยวนี้
เขาหนี
ป๊าดรวยแล้วนี้เลย
รวยแล้วหนีเลยบ่มาไกลเลยแหม
เจนุชเลยสิเฮ็ดเอง
เจนุชว่าสิเฮ็ดเองเลย
อือไผอยากด่าก็ด่าบัดนี้บอกว่าถือจักเทีย
แม่น
ยอมรับแม่นบ่เอายกให้เบิ่งอีกแน่สุดสร้างหลังคาต่อหลังคาปูเพิ่นฮ้อนบ่เจ้
ฮ้อนแล้วเนาะ
โอ้แดดส่องบ่ย้อน
แดดส่องหน้าหงิกหน้างออยู่หั่น
สิเฮ็ดหลังคาให้ปู่เด้อค่ะพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นไผอยากด่าก็ด่าว่าติ
แม่น
บอกคือเก่า
บ่คือกันนั่นล่ะ
บ่สนไผติ
บ่สนไผ <laughs> ด่าก็ด่า
<laughs> เอาเดี๋ยวให้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนว่ามันสิถูกบ่ถูกพี่น้องแค่ไปเด้อผู้อยู่ทางบ้านก็เลย
อืม บ่ว่าอยากสร้าง เฮ็ดหลังคาให้เลาเด้
เออเจนุชก็มีความตั้งใจ
ยอมโดนด่าตั่ว
เออสิบ่ถือจักมืออยู่บ่
โอ๊ยวันพระบ่มีมื้อเดียวเด้อ
เจนุช เลขก็ออกหลายงวดอยู่แม่
แม่น
ออกสุงวดสุงวดสิบ่มีจักอันมือได้บ่ได้สิบสองเดือนเนี่ย
ต้องมีล่ะ <laughs> สักวันต้องเป็นของเราล่ะ
อ่าเอาขอบคุณแนวทางเด้อค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไม่การันตีตัวเลข ว่าจะเข้าจะถูกเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะคะ เบิ่งบ่ต้องซื้อก็ได้ เบิ่งซื่อๆก็ได้ มาลุ้นนำเจนุชก็ได้ แต่ว่าคันผู้ใดมักตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ว่าเลขตรงกันบ่นะจ๊ะ